วันนี้จะมาคุยกันว่าคุณควรเปิดตู้ไหนดีใน patch สามจุดเจ็ด ในรอบนี้ บอกไว้เลยนะครับว่าตอนที่พูดของแต่ละตัวตอนที่อยู่ที่ต้น timestamp จะมีการ์ดที่มุมขวาบนให้คุณกระโดดไปที่คลิปนั้นๆได้เลย ถ้าไม่มีแสดงว่ามันถึง maximum ของการใส่การ์ดในคลิปแล้ว มันล่อมี เจ็ด ตัว ฉะนั้นถ้าไม่มีคุณดูที่ลิงก์ description นะครับมันจะมีเช่นเดียวกันคุณกดเลือกตัวเอาได้เลยครับไม่ปวดหัววุ่นวายรอบนี้เนี่ยมันมากันเจ็ดรวมเฟสเป็นเก้าแล้วแม่งขายเป็นเซตด้วยฉะนั้นคิดกันให้ดีแล้วกันนะครับแต่ผมสรุปให้แบบง่ายๆก่อนพวกคุณจะได้ไม่ต้องปวดหัวกันมากถ้าเอาตามความน่าเปิดให้ผมเรียงให้แบบง่ายๆจริงๆเนี่ยผมเชียร์ tribbie แล้วก็ Hyacine แล้วก็ Cyrene แล้วก็ Cipher นะลองตัดสินใจกันดูแต่บาง ไอ ดี ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็น Hyacine ก่อน tribbie ได้ครับเพราะว่าเหตุผลง่ายๆคือโดยมากแล้วเนี่ยเรามักจะมีตัว sustain แจกฟรีมาอยู่แล้วก็คือเจ้าทรนงแต่ Hyacine เนี่ยในบางตี้มันเป็นตัว key ฉะนั้นไอคนที่เป็นตี้พวกนั้นเนี่ยการเอา Hyacine มาก่อนมักจะดีกว่านั่นเองมันก็แล้วแต่แต่โดยมากจะเป็น tribbie ก่อนเนาะส่วนเรื่อง ดี พี เอส เนี่ยคุณต้องไปเช็คเอาเลยครับว่าคุณประกอบร่างตี้ไหนได้สภาพเกม Honkai Star Rail เนี่ยมันต้องประกอบตี้เปิดเป็นตัวไม่ได้ครับมันไม่เพียงพอฉะนั้นคุณดูเลยคุณเอาตัวอะไรมา combo ได้เช่น Phainon อ่ะถ้ามีเซรีดาหรือซันเดย์ Castorice ถ้าคุณมี Hyacine หรือเอเวอร์ไนท์ Mydei ถ้าคุณมี Hyacine อาร์เชอร์ถ้าคุณมีสปาร์เคิลและเซเบอร์ถ้าคุณมีซันเดย์อะไรแบบเนี้ยมันต้องไปดูว่าประกอบร่างใช้ตัวอะไรถ้าประกอบร่างไม่ได้เปิดมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพราะมันเจ็ดตัวเริ่มครึ่งแรกก่อนมีสี่ตัว Cyrene นางเอกประจำแอมโฟเลียสนะตอนนี้เราจะไม่พูดถึงเนื้อเรื่องไอ้ไก่ไอ้บ้าไอ้เลวก็ถือเป็นตัว support ที่เก่งมากกับทีมความทรงจำและผู้สืบสายโลหิตทองจะใช้คำว่าเฉพาะทางก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีเยอะละกันฉะนั้นใช้คำว่าเฉพาะสายละกันส่วนถ้าคุณกังวลว่าเฮ้ยตัวความทรงจำตัวอื่นๆในอนาคตจะใช้ได้ไหมบอกไว้ก่อนเลยนะคือ buff เนี่ยมันเอาไปใช้กับตัวอื่นได้เหมือนกันแค่ buff เฉพาะทางที่มันเป็นของผู้สืบสายโลหิตทองมันไม่ได้เฉยๆครับแต่สุดท้ายเงื่อนไขในการที่จะเก็บหัวใจมันก็สามารถเก็บได้เร็วอยู่ดีถ้าไอ้พวกที่เป็นผ่าความทรงจำในอนาคตมันมีพูดความทรงจำซึ่งมึงควรจะมีนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเออเราไปเทียบกับตัว Universal อื่นๆล่ะถ้านะฮอตฮิตตอนนี้เลยคือ tribbie เนาะคือ tribbie เนี่ยมันจะได้เปรียบเรื่องแต้ม skill แล้วก็สามารถใส่แดนแดนได้ครับแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาสองอย่างนี้มันภาษีคือคือกันแบบไม่แตกต่างกันเลยแต่ก็ต้องเตือนก่อนนะครับ Cyrene ที่ อี ศูนย์ เนี่ยมันเก็บ stack หัวใจช้าถ้าไม่ใช่ตี้ที่มีผู้ความทรงจำเยอะๆฉะนั้นมันต้องทำการแก้ relic ให้มี speed สองร้อยหรือใส่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วมีวองแวกมาเร่ง action ถ้าทำไม่ได้จะมองว่าพิการก็ได้ครับแต่ถ้าทำได้แล้วมันจะไม่พิการฉะนั้นสู้สู้นะครับคุณส่วน Light Cone เนี่ยมันไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่ามันมี Light Cone Simulate Universe อยู่แล้วก็คือใน Herta Shop อะมันใช้ได้เหมือนกันแต่มันดีไม่เท่านะแต่มันใช้ได้นะถามว่าโอเคแล้วถ้าเปิดมาแทนตัวไหนได้อีก Sunday ไอ เอ็ม ซี แทนได้หมดครับและยังถือเป็นตัวละครเปิดเหอะอยู่นะปัจจุบันก็มันเพิ่ง patch นี้เนาะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะคุณไม่ใช่เปิดเหอะแบบไม่มีเงื่อนไขนะโอเคแล้วเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่มีตี้หัวชมพู อยู่แล้วครับก็คือทีมความทรงจำ Castorice Hyacine Evernight ดีหมดซึ่งการขาด Castorice ไม่ได้แย่เลยนะเพราะว่าเราใส่ อาร์ เอ็ม ซี แทนได้ Evernight เช่นเดียวกันแต่เอาจริงๆนะในตี้ Evernight ถ้าคุณเล่นเก่งๆแบบพี่มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะเฉพาะทางมาแล้วเนี่ยในตี้นี้ Castorice จะโดนถอดออกก็ใส่ อาร์ เอ็ม ซี แทนครับแต่ตัวที่ขาดแล้วมีปัญหาจริงๆคือ Hyacine ครับเพราะว่ามันเป็นตัว damage ที่หนักมากๆตัวหนึ่งและมัน heal ได้ครับ อาร์ เอ็ม ซี มัน heal ไม่ได้ครับและก็มันจะเหมาะกับคนที่มีตัวพวกผู้สืบสายโลหิตทองเยอะๆแต่จริงๆแล้วมันมีแจกกูแล้วนะคือเจ้าธนงแจกมาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ย buff Cyrene ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ครับแล้วมังกรแปลกๆด้วยคือมังกรเป็น summon ไม่เจ็บพูดนะถ้าเป็น condition ที่คุณเอาไปใช้กับตี้ที่มีพวกผู้สืบสายโลหิตทองเยอะๆเนี่ยโอเคหมดแน่ๆหรือถ้าไม่ใช่ก็เช่นอ่ะคุณมี Cipher บวกเจ้าธนงไปเล่นตี้เอ็กลอน อี สอง อ่ะอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเป็นท่ายากในการประกอบร่างนิดนึงก็ถือว่าใช้ได้ดีเหมือนกันเพราะถ้าไม่ใช่สุดท้าย tribbie มันจะเก่งกว่าครับเพราะว่ามัน universal มากกว่าแล้วก็เรื่องของซันเดย์เนี่ยในหลายๆตี้มันใช้แทนกันได้นะครับและสำหรับใครที่แบบโอ้ยพี่ไปกับ เอ็ม ซี ก็เก่งแล้วเตือนไว้ก่อนนะ เอ็ม ซี เนี่ยตั้งแต่เมืองเพนาโคนี่มันเก่งขึ้นอย่างชัดเจนเราจะไม่คุยถึงทำลายล้างกับอนุรักษ์อันนั้นมัน เอ็ม ซี อะไรก็ไม่รู้มันเป็นช่วงแรกๆของเกมแต่ตอนนี้เนี่ยสองดาวติดแล้วที่มันเก่งฉะนั้นก็อาจจะคาดหวังได้ว่าดาวต่อไปมี patch ใหม่มาก็อาจจะเก่งหรือเปล่าถ้าเราโยก เอ็ม ซี ออกหรือว่าเออเรา เอ็ม ซี ไปเป็น เอ็ม ซี ประสานอย่างเงี้ยหมายความว่ามันก็จะไม่ใช่ตัวตายตัวแทนได้แล้วนะฉะนั้นคนที่จะใช้ เอ็ม ซี ในตี้แบบเนี้ยแล้วจะล็อกอะคือคุณต้องเผื่อใจไว้เพราะว่ามันเปลี่ยนได้หลาย role อะแล้วไม่เหมาะกับใครมันก็ไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีตัวความทรงจำเยอะๆคนที่ไม่มีผู้สื่อสารโลหิตทองนั่นแหละครับเพราะทั้งสองกรณีข้างบนเนี่ยมันก็ถือเป็นเคสสำคัญแล้วก็ยังมีลำบากทำ relic สองร้อยบวกอีกซึ่งก็ค่อนข้างหนังชีวิตอยู่ยกเว้นที่ความทรงจำอยู่แล้วนะอันนั้นมันเร็วอยู่แล้วแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ลำบากครับเพราะว่าหนึ่ง relic มันทำยากสองคืออย่างที่บอก ไอ เอ็ม ซี มันอาจจะต้องโยกไปเล่นที่ตำแหน่งอื่นที่คุณขาดในตัวที่คุณไม่มีส่วนถ้าเกิดคุณอยากอัปเกรดตัวนี้พุ่งไป อี สอง ก่อนเป็นอย่างแรกเลยครับแล้วชีวิตจะดีมากถ้าไปไม่ไหวก็เปิด เอส หนึ่ง รอไว้ก่อนก็ได้ครับแต่จริงๆผมเชียร์ว่ากัดฟันแล้วรอเปิด อี สอง ทีเดียวดีกว่าหมายถึงไม่ต้องเติมเงินเปิดตอนนี้นะคือเก็บเงินไว้แล้วก็ไป อี สอง ในทีเดียวไม่ต้องเปิดไลท์โคนก็ได้ครับเพราะว่าถ้าคุณจะเล่นตัวนี้ซึ่งมันดูแล้วเล่นได้หลายตี้ละกันมันสามารถไป อี สอง ได้อยู่แล้วแหละก่อนเกมจะปิดผมเชื่อแต่ถ้ารอไม่ไหวก็ตามนั้นไป เอส หนึ่ง ก่อนและอยากจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่าบางครั้งถ้าคุณขาดอีเดลอนของบางตัวที่เป็นตัว ดี พี เอส หลักของตี้เนี่ยการไปเติมมันจะดีกว่าเช่นคุณไปเปิด อี สอง Phainon อะไรแบบเนี้ยมันจะดีกว่าครับต่อไปคือ tribbie หัวแดงเฟี้ยงระเบิดคือมันเทียบกันแล้วเนี่ยยังไง tribbie มันก็เก่งกว่าแหละเพราะว่าเรื่องของการใส่แดนแดนใส่สีลม gen แต้ม skill แต่ถ้าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญของคุณอะโอเคมันใกล้เคียงกันจริงๆแต่ก็ต้องบอกแบบนี้นะสุดท้าย tribbie อะความโหดจริงๆอะคือมันเอาไปทำ combo แบบอื่นได้ครับฉะนั้นผมให้ tribbie ถือว่าเป็นตัวหน้าเปิดกว่า Cyrene อีกนะเพราะว่ามันโยกได้หลายแบบเล่นได้หลายแบบแล้วกันและ อี หนึ่ง ของ tribbie เนี่ยแม่งแทบจะเป็น อี หนึ่ง ที่โกงที่สุดในเกมอยู่นะตอนนี้อยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่ damage มันเกินจาก monster เวลาคุณตีหมู่อ่ะมันสามารถรวมส่วนเกินไปเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาไปตี ใส่ตัวหลักได้ด้วยแม่งก็เลยโหดมากๆและ buff มัน universal มากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของทะลวงต้านทานธาตุแปะเปราะบางเออไม่อยากเรียก buff อยากเรียก debuff แต่มันเป็นตัวประสานงงไหมอืมนั่นแหละจริงๆแม่งเอาไปประกอบร่างเป็น wheelchair ได้ด้วยนะฉะนั้นมันยังเป็นเปิดเผยอยู่นะปัจจุบันครับถามว่าเหมาะกับใครจริงๆมันเหมาะกับทุกๆคนนะแต่ว่าไอคนที่เอาไปเล่นพวกทีม The Herta หรือว่าทีม สอง ดี พี เอส อย่างเงี้ยโหดมากเพราะว่ามันจะตอบโจทย์เพราะว่ามันสามารถ debuff ที่ศัตรูได้แล้ว combo ของ The Herta เนี่ยมันได้พลังงานแบบมหาศาลมากๆยิ่งเวลาเจอมอนเยอะๆมันก็เลยเก่งถ้าถามว่าโอเคแล้วทีมอื่นเล่นได้ไหมไอ้พวกทีม สอง ดี พี เอส จริงๆมันมีหลายตี้นะแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่ตี้ฮอตฮิตที่คุณเล่นเล่นกันเยอะนะเช่นเฟยเซียวบวก Cipher คาฟกาบวก Hyacine Castorice บวกเอเวอร์ไนท์โอเคมันมีตัวที่ใส่แล้วดีกว่าแต่มันก็สามารถใส่ได้ถ้าคุณไม่มีตัวเพราะคุณต้องเข้าใจว่าเกมนี้แม่งต้องประกอบร่างประกอบร่างทุกตัวประกอบร่างทุกตี้แม่งจนครับส่วน Archer จริงๆ tribbie ก็ยังเป็น best in slot อีกอยู่ดีนะเพราะว่ามันเอามา combo เรื่องของ trait ของ Sparkle ได้ที่มันจะมีการแจก เอ ที เค ให้เพิ่มเติมตามจำนวนตัวละครที่เป็นธาตุควอนตัมและ buff มันก็โหดหมายถึง buff ที่เป็น debuff และอย่าลืม gen แต้ม skill ดีด้วยอ่ะและไม่เหมาะกับใครจริงๆมันไม่มีหรอกครับแต่ถ้าจะให้พูดตรงๆคือหนึ่งคนที่งบเยอะครับคือคนงบเยอะเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นตัว best in slot ของหลายๆตี้อยู่แล้วซึ่งมันจะไม่ได้ใส่ tribbie เข้าไปครับแล้วไอ้ตี้ที่มันเป็นตี้ฮอตฮิตอยู่เนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใส่ครับแต่ว่ามันคือตี้คนมีตังค์เช่นตี้ Phainon อี สอง ใส่ไหมไม่ใส่ครับมันเป็นเซรีด้าซันเดย์และอีกตี้หนึ่งคุณก็สามารถไปเล่นตี้ความทรงจำล้วนได้ไงมันไม่ได้แย่งอะไรกันเลยคุณพอจะเห็นภาพใช่ไหมเออไอคนแบบนั้นนะไม่ตอบโจทย์ครับเพราะสุดท้ายแล้วเป็น sup ที่เก่งก็จริงแต่มันสู้ sup เฉพาะทางไม่ได้ความทรงจำคุณจะไปสู้ Cyrene มันก็ไม่ใช่ super break คุณจะไปแทนหลวดเหมยอย่าหาทำน่าจะพอเห็นภาพเนาะว่าจริงๆแล้ว tribbie ไม่เหมาะกับคนรวยครับเพราะคนรวยมึงแยกเปิดตี้กันหมดทีนี้ถ้าจะอัปเกรดคุณจำไว้เลยครับ อี หนึ่ง คือพระเจ้าเพราะมันได้กับทุกคนใครก็ได้ที่มันเป็น damage มันได้หมดเลย อี หนึ่ง แม่งเลยโหดมากๆอย่าลืมว่า True Damage เนี่ยเป็น mechanic ที่ผมใช้คำว่าน่าเกลียดได้เลยนะเพราะว่ามันไม่สนใจพวก defense หรือต้านอะไรของมอนครับแม่งโดนเต็มๆเข้าที่หน้าเลยดีมากส่วนเรื่อง light cone เนี่ยจริงๆไม่ซีเรียสนะเพราะว่ามันบวก free damage ก็จริงแต่บางครั้งการเร่งมา gen แต้ม skill เร่งเอาพลังงานช่วยเร่งเบรกอะไรพวกนี้มันอาจจะดูดีกว่าได้หลายๆครั้งเลยแหละแต่ว่าอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่เป็น light cone ประจำตัวไม่ต้องเปิดนะอย่างผมเนี่ยผมก็เปิดเพราะว่ากูอวยลูกกูต่อไป Hyacine ครับไอ้นอเธอร์หัวชมพูอีกแล้วอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทุกคนอยากได้มาอ้วงมากกว่ามาอ้วงแม่งโกงชิบหายแรงกว่า ดี พี เอส แถม heal ได้กูจะบ้าคือเป็น healer ที่เก่งมากและปลอดภัยมากและอีกอย่างหนึ่งที่คนน่ะลืมไปเพราะคุณบ้า damage กันก็ก็สมควรบ้าแม่งแรงจริงอะนะคือจริงแล้วตัวมันประหยัดแต้ม skill มากครับคุณไม่จำเป็นต้องจ่าย skill ทุกรอบในฐานะ healer นะแต่ถ้าในฐานะตัว damage อะใช่คุณต้องจ่ายเท่ากับว่าคุณสามารถ gen แต้ม skill ได้เช่นเดียวกันมันไม่ได้เปลืองขนาดนั้นแล้วมันขยาย max เอช พี ทั้งตี้ซึ่งมันไม่ได้ต่างกับโล่เลยแต่แม่งโกงกว่าโล่ไงคือการที่มีโล่เท่ากับเลือดคุณมากขึ้นเพราะมันมีโล่ on top ไปของเลือดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณ on top เลือดไป มันก็เหมือนคุณได้โล่นั่นแหละครับแต่ความโกงคือมันจะเอาเลือดส่วนเกินไปเป็น damage ได้เช่นตัวบางตัวมันใช้เลือดเป็น damage ไงเห็นภาพเนาะเออฉะนั้นมันก็เลยโหดมากมันเลยเวอร์จัดเลยเพราะว่ามันครบเครื่องมากในตัวมันเองและหลายคนก็ไม่ได้กากากอีกนะเพราะหลายคนเนี่ยมันมีการที่จะไป trigger mechanic การลดเลือดของเพื่อนๆได้เช่นเอเวอร์ไนท์เบลจิงหลิวดีหมดเพราะว่ามันขอแค่ลดเลือดไม่ได้ต้องการจำนวนในการลดเข้าใจใช่ปะแต่ยัง Mydei อย่างเงี้ยเออไม่เหมาะเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยและมันช่วยแปะเปราะบางได้ด้วยแม่งก็เลยโหดมากๆทั้งตัวทั้ง Light Cone เลยและ stat เนี่ยคุณอาจจะกังวลว่าโหพี่ speed สองร้อยจริงๆไม่ยากครับในคลิปประจำตัวของตัว Hyacine เองเนี่ยผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปลองดูได้ครับมันทำง่ายกว่า Cyrene เยอะมากและใช่ครับแม่งยังเป็นเปิดเหอะอยู่แบบไม่มีเงื่อนไขโกงชิบหายอ่ะเหมาะกับใครกูตอบเลยเหมาะกับทุกคนมันเป็น heal มันไปได้ทุกตี้มันมี damage มัน combo tribbie เป็น wheelchair ได้มันเก่งมึงต้องเปิดฉะนั้นไม่ต้องถามเลยนะว่าเหมาะกับใครเหมาะหมดส่วนไม่เหมาะกับใครไม่มีเหมาะหมดแต่ถามว่าโอเคมันมีเคสที่ไม่ได้ใช้ไหมคือจริงๆมันมียกตัวอย่างเช่นคุณอยากจะไปทำตี้แต่ว่าคุณอวยตัวอื่นๆแล้วคุณจะไปตั้งตี้อื่นอย่างเงี้ยมันมีซันเดย์บวกเจ้าทนงที่มันสามารถ combo ไปตี้อื่นได้หลายๆตี้อยู่แล้วใช่ไหมและอีกตี้นึงเนี่ยคุณก็ไปสัตว์ sustain ตัวอื่นก็ได้โดยที่คุณไม่ต้องใส่ Hyacine ก็ได้เหมือนกันแต่โดยมาก Hyacine มันดีกว่าแต่คุณสามารถทำ damage ได้เพียงพอแล้วคุณก็ไปเปิดตัวอวย condition แบบเนี้ยมันก็จะไม่เหมาะครับแต่จริงๆถามว่ามีไหมมันก็ควรมีอยู่ในตัวมันเก่งมากอ่ะแล้วถ้าจะอัปเกรดล่ะตอบเลยนะถ้าเป็นทีมสเกลเลือดและไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการเก็บ stack ตัวละครก็คือไอตี้ที่การ trigger ลดเลือดเนี่ยมันไม่ได้คิดเป็นครั้งมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เช่น Castorice กับ Mydei อย่างเงี้ยอีโดรอนหนึ่งจะเก่งกว่า Light Cone ครับแต่ถ้าเกิดว่าทีมที่มันมีผลตรงข้ามล่ะเช่นมันต้องการการ trigger ที ทีไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ Light Cone จะดีกว่า อี หนึ่ง มากมากครับส่วนถ้าถามว่าเอา Universal มากกว่าจะเป็น Light Cone นะเพราะว่าเผื่อตัวอนาคตด้วยอะไรแบบนี้ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณอวย Cyrene เนี่ยแล้วคุณทำ speed Cyrene ลำบากคำตอบคือการมี อี สอง Hyacine ช่วยเยอะมากนะและมันไม่ได้ช่วยแค่ Cyrene แม่งบวกทั้งเต้โหดมากต่อไปคือน้องกับข้าวครับกับข้าวก็จริงๆจะเรียกว่าหัวชมพูก็ได้แต่จริงๆหัวมันม่วงไหมเออชมพูม่วงเอาไปว่ามันหัวชมพูม่วงก็แล้วกันคือต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนคนเคยกลัว global passive ซึ่งทุกวันนี้มันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกถ้าเกิดว่าคุณเปิดตัวฮิวดีๆเอาไว้เพราะว่ามันมี Hyacine ค้ำคอไว้ตัวหนึ่งหรือแบบอาจจะเป็นตัว sustain เทพๆยุคเก่าเช่นอเวนตูลินอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันมีเจ้าธนงมาแล้วไงถ้าไม่เล่น content ที่มันโหดจนเกินไปโดยมากถ้าไม่ใช่ เอ เอ หรือ Currency War เนี่ยนะหมายถึง Currency War tier สูงๆแล้วนะมาก็ได้ใช้อะคุณฉะนั้นเอาจริงๆแล้วมันก็เลยไม่ได้ peak ขนาดนั้นแล้ว Global Passive ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปไอ้ความโหดของแคสจริงๆเนี่ยมันโหดที่ตังในกระเป๋าคุณครับคือถ้าคุณขาดประจำตัว damage ห่างเยอะมากขาด Hyacine เก็บมังกรช้า damage หาย max เอช พี หายขาดเอเวอร์ไนท์เหมือนขาดคู่หู ดี พี เอส ไปอีกตัวหรือถ้าไม่ใช่แก๊งเซตนี้อย่างเงี้ยการขาด tribbie การขาด Cyrene คือมันยังพอได้คือมันใส่ อาร์ เอ็ม ซี ได้แต่คุณน่าจะเห็นภาพนะว่าแคสเนี่ยเรียกหลายอย่างและบางครั้งถ้าคุณเล่นเกมเก่งกันจริงๆเนี่ยนะในตี้ความทรงจ บางครั้งแคทโดนถอดออกใส่ ไอ เอ็ม ซี แทนด้วยซ้ำครับคุณ ฉะนั้นคนที่อวยกับคนที่ไม่ได้อยากเล่นเกมซีเรียสอะแล้วก็จะเปิดตัวละครเยอะๆแคสยังโหดมากมากอยู่ครับ เพราะว่าประกอบ Exodia ยังไงมันก็โหด ถ้าไม่อยากคิดอะไรไม่ต้องใส่ ไอ เอ็ม ซี ใส่แคสมันจะโหดกว่าครับ แต่ถามว่าโอเค แล้วถ้าประกอบร่างครบมันดีกว่า Phainon ไหมดีกว่าครับณปัจจุบันนะต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีเผื่อ content มันเปลี่ยน ฉะนั้นถามว่าเป็นเปิดเหอะไหมมันยังเป็นเปิดเหอะได้อยู่แต่ว่าเงื่อนไขมันเพิ่มมากขึ้นเยอะก็แล้วกันเมื่อเทียบกับคลิปเปิดเหอะในสมัยก่อนตอนนั้นมันมาตัวแรกไงมึงอ่ะคำถามเหมาะกับใครคุณต้องมีตังค์คุณต้องมีงบประกอบร่างไม่มีงบประกอบร่างยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ครับ patch นี้มากันสามตัวเลยนะจากสี่ฉะนั้นประกอบร่างได้ง่ายครับขาดเอเวอร์ไนท์ก็เอา ไอ ซี ใส่แทนไปก่อนก็ได้ครับแล้วก็แถมให้แล้วกันคือ Cyrene เนี่ยชอบมากๆหมายถึงตัวละคร Cyrene เนี่ยชอบ Castorice มากๆในเนื้อเรื่องอะนะถ้าคุณอวย Cyrene เปิดน้องมาก็ได้เป็นคนโปรดของ Cyrene อยู่แล้วส่วนถามว่าโอเคแล้วไม่เหมาะกับใครคือคนที่คุณยังตี้ไม่ครบกันทั้งหลายแหล่โดยเฉพาะคนที่ยังทำ support ดีๆไม่ได้ครับคือถ้า support ไม่ดีมัน gen เลือดกลับมาได้ช้าสุดท้ายมังกรมันก็ช้าทุกอย่างมันช้าไปหมดเลยอะกำตังไปเปิด tribbie Hyacine มันดีกว่าเยอะครับ Hyacine ยังไงมันควรเปิดก่อน Castorice มากๆทีนี้ถ้าอยากอัปเกรดล่ะจริงๆจะอัปเกรดอะมันไม่ใช่การเปิดอีเดลอนก่อนนะตัวนี้คือสมมติคุณมีตัวแล้วเนาะคุณไปไล่เปิดตัว combo เลยครับ Hyacine ก่อนแล้วก็เอเวอร์ไนท์ต่อแล้วก็ถึงจะเป็น Cyrene นะถ้ามีพวกนี้ครบๆแล้วเนี่ยคุณก็ไปเปิดอีเดลอนได้ครับแต่เปิดอีเดลอน Cyrene ครับคือ อี สอง หรือว่าไปเปิด Hyacine อี หนึ่ง หรือเปิด Evernight อี หนึ่ง นะก็เราจะไม่เปิด E Castorice ครับยกเว้นว่าคุณอวยแคทแบบอวยไม่ลืมหูลืมตาจริงๆก็เปิด E Cat เถอะครับเพราะมันคือความสุขของคนเราไม่ว่ากันเราเข้าใจครับขนาดอาไกอาลุงปกติไม่ปลดอีโดลอนยังขอแชทปลดเลยกูอวยต่อไปครึ่งหลังครับเอาตัวแรกก่อน Cipher หรือแมวแบกโลกาของเราเนี่ยจริงๆเป็นลบล้างที่เก่งเหมือนประสานตัวเลยนะแต่จริงๆแล้วมันเป็น Light Cone เปิดเหอะไม่ใช่ตัวเปิดเหอะครับเพราะว่า Light Cone แม่งโหดมากเพราะว่าให้ speed ตัวเองแล้วก็ลด defense โดยการลด defense เนี่ยตีแค่ตัวเดียวลดทั้งเต้มันใส่ลบล้างตัวไหนก็ได้ Light Cone หกกว่าตัวครับคุณแต่ลีลามันมาพร้อม Light Cone อยู่แล้วไงแถมตัวเนี้ยมันสามารถไปโฟกัสตัวเดี่ยวได้ด้วยครับคือมันสามารถสะสมเหรียญจากถ้าไม่ตายแล้วเอาไปฟาดใส่บอสได้คือมันเก็บรวมจากกีกี้ที่ตีมานั่นแหละแล้วก็เก็บพวก damage พิเศษตรงเนี้ยมาเป็น True Damage แล้วเอาไปซัดใส่บอสได้แม่งเลยโหดอย่าลืมว่า True Damage ไม่สนใจพวกต้านอะไรของมอนนะมันโหดตรงนี้อ่ะแล้วเหมาะกับใครโอเคตี้อาเชอร์เก่งมากครับเพราะเป็นควอนตัมยังไงคู่กับสปาร์เคิลได้ดีครับแล้วมันสามารถ gen แต้มได้ง่ายด้วยเพราะ speed มันเยอะคนที่อวยแอคเกอรอนเนี่ยผมบอกแบบนี้ก่อนเจ้าชิวเก่งก็จริงนะแต่บาง condition Cipher มันจบเร็วกว่านะคุณมันเป็นเพราะ damage ที่ออกมาต่อครั้งนะมันแรงกว่าแต่เรื่องความถี่อะโอเคมันสู้เจลชิวไม่ได้หรอกแต่ถ้า damage ณปัจจุบันมันเริ่มมีไม่พอบ้างการใส่ Cipher เข้าไปเนี่ยดีกว่าได้ในหลาย condition เลยนะเพราะนั้นตัวมันสามารถแทน support ได้หลายกรณีเลยแค่มันเปลี่ยนเป็นลบล้างแทนและมันมี Light Cone ลบล้างเทพๆอยู่ ถือว่าโหดมากเปิดมาเล่นได้คนที่อวยไม่ต้องรู้สึกแย่ตัวไม่ได้กากครับแล้วถามไม่เหมาะกับใครเหมือนเดิมแหละครับมันเป็นตัวแบบเป็ดอะคุณเหมือน tribbie อะมันเก่งแต่ถามว่าโอเคแล้วถ้าเกิดประกอบร่างครบล่ะเอ่อมันมีตี้อื่นที่ดีกว่าครับเช่นตี้อาร์เชอร์คุณเล่นหัวบวมให้ตายสุดท้ายแม่งก็สู้ตี้เอเวอร์ไนท์ไม่ได้ในจำนวนทองที่เท่ากันนะคุณถ้าเกิดว่าคุณแบบทีมยังไม่ครบหรือว่ามีทีมโหดๆอยู่แล้วอะมันก็จะไม่ตอบโจทย์ครับแต่ถ้าเกิดว่าโอเคคุณมีอาร์เชอร์กับสปาร์เคิลแล้วอะแล้วคุณเพิ่งมาเล่นใหม่เปิดเลยคุณมันจะเสร็จแบบโหดไปเลยตี้หนึ่งครับแต่จริงๆว่ามันต้องใช้ก็ได้คุณใช้ tribbie ได้เหมือนกัน tribbie น่าเปิดกว่าทีนี้อัปเกรดยังไงถ้าอัปเกรดเนี่ยยังไงต้องเปิด Light Cone ก่อนครับ Light Cone มันโหดจริงนะมันถอดแยกไปให้คนอื่นใช้ได้ครับแล้วถึงจะเป็นอีเดลอนหนึ่งแต่ถ้าอวยมากๆจริงๆเนี่ยการไป อี สอง ก็โหดอยู่นะเพราะว่ามันได้เปราะบางอีกสามสิบมันจะกลายเป็นรวมมาของเก่าอีกสี่สิบเท่ากับเจ็ดสิบไปนะเอ่อเกมนี้เปราะบางทะลุร้อยไม่ได้นะครับคุณทำได้แค่ร้อยเดียวนะครับฉะนั้นเช็ค buff ตัวอื่นกันดีๆด้วยนะครับทะลุร้อยปุ๊บหมดอดแดกนะครับทำอะไรเพิ่มไม่ได้ต่อไปคือ Phainon คือ Phainon เนี่ยเป็นตัวที่ถือว่า rerun เร็วนะคือคงอยากจะให้คนเอามาเล่นครบๆกันแหละเพราะมันมากับ Cyrene ไงจากที่ลองมาเนาะถ้าเกิดว่าเอา Phainon มาเล่นกับ Cyrene เนี่ยมันต้องคิดเยอะเรื่อง rotate ครับแล้วก็ถ้าคุณเล่นซันเดย์เนี่ยแล้วเล่นถูกเนาะซันเดย์สามารถเล่นให้ดีกว่าการใช้ Cyrene ได้ครับเพราะว่าตัว Phainon เนี่ยถ้ายังไม่ได้ไปจนถึง อี หก มันยังใช้ buff ของ Cyrene ได้แบบไม่เต็มที่ครับคือเหมือนเอาตู้นี้มากระชากใจสาวโดยแท้ true เพราะถ้าเปิด อี หก แล้วไปเล่นกับ Cyrene คือโอ้โหอภิมหาโคตรละหมาบ้าสรุปคือพี่แกยังคงเก่งและแรงเสมอนะแต่สำหรับคนที่จะเปิด Cyrene มาผมจะบอกว่าจริงๆมีแค่ซันเดย์อยู่แล้วเนี่ยนะไม่ต้องเปิดก็ได้ครับถ้าคุณอวย Phainon เนี่ยการไปลงอีเดลอน Phainon คุ้มค่ากว่านะแล้วก็ระวัง Phainon ถ้าทำของไม่ถึงตัวไม่โหดพอไซไหลนะคุณคำถามแล้วเหมาะกับใครหนึ่งอวยสองคือคนที่มีเซรีด้าครับใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดคือเซรีด้าเนี่ยถือเป็น Happy Meal มากกว่า Cyrene นะมันมันมีซันเดย์ด้วยนะจริงๆแล้วเพราะเบิ้ลอุกกาบาตมันเวอร์มากครับคือไม่มีเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ภาพเปลี่ยนเยอะนะเซรีด้าเนี่ยผมถือว่าเป็น key หลักของตี้ Phainon มากกว่า Cyrene นะถามว่าโอเคแล้วนอนมันยังโหดขนาดนั้นไหมถ้าครบจบจริงๆไม่ได้หมายถึงมีอีโดลอนนะหมายถึงตี้ครบอะถือเป็น ดี พี เอส top tier อยู่ดีนะครับแล้วก็คนที่ชอบเล่นศูนย์ cycle เนี่ยก็ตอบโจทย์นะมันมีอะไรให้วนให้คิดเยอะอยู่พอสมควรเลยคำถามแล้วไม่เหมาะกับใครจริงๆก็ตรงกันข้ามกับที่พูดเมื่อกี้นี้ก็คือคุณไม่มีเซรีด้าไม่มีซันเดย์ประกอบทีมไม่ครบตัวมันไซไหลครับและคนที่แบบเพิ่งมาเล่นใหม่ๆก็ต้องทำใจนะถ้า relic คุณยังไม่ถึงอะตัวมันยังไม่เก่งเพราะตัวมันใช้ของเยอะจริงๆครับเพราะมันเอา buff ทุกอย่างมากองรวมที่ตัวมันเองคนเดียวได้เลยไงฉะนั้นยิ่ง relic คุณโหดมันยิ่งใช้ผลของ buff เพื่อนๆได้คุ้มค่ามากเท่านั้นส่วนเรื่องการอยากอัปเกรด Phainon ผมชี้ให้ไปอีเดลอนสองก่อนนะถ้าไปไม่ไหวคือไป Light Cone ก่อน อี หนึ่ง นะครับเพราะว่า base speed ตัวละครมันทำให้มัน action ตอนถ้าไม่ตายได้เร็วขึ้นแบบเยอะมากๆเพราะว่ามันนับแค่ base speed นี่คุณต่อไป Mydei ครับโอเคบอกก่อนก่อนหน้านี้ Mydei คือไม่ต้องพูดเยอะเลยพอมี Cyrene มันพูดเยอะขึ้นได้เพราะว่ามันถือว่าตี้ประกอบร่างครบแล้วพอมี Cyrene ในตี้ Mydei ถือว่าเก่งคือคือกันกับ Phainon ได้เลยนะถ้า Cyrene อี สอง อ้าวอย่างนี้มันก็ไม่เก่งเลยพี่ใช่แต่มึงก็ต้องเข้าใจมันมีคนอวยไงฉะนั้นก็เลยบอกให้รู้ว่าการที่มี Cyrene อี สอง คือมันไปที่อื่นได้ด้วยนะแล้วมันทำให้ Mydei ของคุณมันน่ารักขึ้นได้ด้วยฉะนั้นมันแพงครับตัดสินใจเอาแล้วกันนะส่วนเรื่องความเก่งเนี่ยการมี Hyacine กับเซรีด้าเนี่ยมันมีผลเยอะมากด้วยเช่นเดียวกันครับหมายความว่าตีก็ต้องครบครับเพราะว่ามันให้หลายอย่างที่มันตอบโจทย์คือเซรีด้ามันเอามา combo กับ Cyrene ได้ครับมันก็เลยเก่งมากมันเลยกลายเป็นว่ามันประกอบครบสี่ตัวแล้วจริงๆเพราะมันสามารถการันตีเบิ้ลท่าหมัดสิงโตหนึ่งร้อยห้าสิบ stack ได้และตี้นี้ Light Cone Hyacine ไม่ถือว่าจำเป็นนะครับกินเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่ได้ช่วยอะไรตัวละครมันไม่ได้ต้องการการลดเลือดเพื่อมา trigger อะไรครับมันเป็นการลดเลือดเพื่อเก็บ stack ซึ่งไอการลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ stack ไม่ขึ้นไม่ได้มีผลขนาดนั้นส่วนถามว่าโอเคแล้วอย่างนี้เป็นเปิดเหอะเลยไหม Mydei พอแบบนี้แล้วก็ยังอยู่ดีครับเพราะว่าถ้าจะเอาให้ขนาด Phainon Cyrene ต้อง อี สอง ซึ่งถ้านับทองเท่ากัน Phainon มันยังเก่งกว่าอยู่ดีครับอ่ะเหมาะกับใครหนึ่งอวยสองคนที่เป็นลิงเพราะว่ามึงคุมพี่เขาไม่ได้มันได้เล่นจริงๆแค่กดถ้าไม่ตายให้ถูกจังหวะให้ถูกตัวแค่นั้นแหละครับและคนที่มีทีมมา standby รออยู่แล้วคำว่าทีมคือ Hyacine บวกซันเดย์เซรีด้าไม่จำเป็นจนกว่าคุณจะมี Cyrene ถ้ามี Cyrene เซรีด้าถึงจะดีกว่าซันเดย์ได้นะครับแต่พอมี Cyrene ก็อยากมี อี สอง Cyrene อีกครับมันจะบานปลายไปเรื่อยๆสำหรับตัวนี้โคตรบานส่วนไม่เหมาะกับใครก็ตรงข้ามเลยครับจริงๆคนที่งบน้อยอ่ะตัวนี้ยังไงไม่ควรเปิดมาเล่นอยู่แล้วครับถ้างบเยอะเปิดมาคือเปิดมาอวยเปิดมาอยากเล่นชอบ gameplay something ก็ว่ากันไปเพราะว่ามันใช้เยอะจริงๆครับมันเอางบไปทำพวกตี้อื่นเช่นตี้ความทรงจำตี้ Phainon หรือตี้อื่นๆเนี่ยมันเก่งกว่าในงบประมาณที่เท่ากันฉะนั้นไม่เหมาะในหลายๆเคสเลยตัวนี้อ่ะถ้าอยากอัปเกรด Mydei คือ Light Cone มันจะดีกว่า อี หนึ่ง ครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันต้องไปดูแล้วว่าคุณมีงบเท่าไหร่คุณขาดตัวอะไรบ้างส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะเข็นตัวอย่างเดียวเลยเนี่ยนะการไป อี สอง จะคุ้มกว่า Light Cone นะแต่แต่มันก็ก็ อี สอง ไงมึงส่วนเรื่องการแบบเออผมมีตัวอื่นมันเล่นแทนได้ไหมจริงๆถ้ามี tribbie อี หนึ่ง เนี่ยดีหมายความว่าถ้าคุณใส่ tribbie เนตี้ที่ถ้าเอาตี้ Happy Meal จริงๆโดนถอดออกนะ tribbie อี หนึ่ง จะดีกว่าการเปิด Light Cone ให้ Mydei ครับเพราะว่า damage ส่วนเกินที่มันเกินมามันเอาไปถมบอสให้ไงแล้วก็ข้อดีคือ tribbie มันจะโยกไปเล่นที่ตี้อื่นได้ด้วยไม่ได้ล็อกแค่กับตี้ Mydei อย่างเดียวถึงแม้ว่าคุณจะโดนถอด tribbie ออกไปเมื่อวันหนึ่งคุณประกอบร่าง Mydei ครบแต่ปานนั้นแม่งเปลี่ยนทีม damage แล้วไม่เฮียปรับ next gen เร็วเหลือเกินเกมนี่ก็จบเรียบร้อยครับแน่นๆคือสู้ๆนะครับมีโปรธนูก็คงอยากได้โปรธนูกันผมยังซึมอยู่เติมเงินไปแล้วแต่โปรธนูไม่เด้งเนี่ยยังไม่ได้เมลหาโฮโยเลยก็ใครที่ไม่ได้เหมือนผมฝากพิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยครับอยากรู้ว่ามีเพื่อนร่วมไหมแล้วก็คุณไปบอกเขาแล้วเขาจัดการให้หรือยังเพราะว่าผมเติมตอนที่เซิร์ฟเปิดแล้วครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายสมัครเมมกันบ้างนะ